ปฏิบัติการมารครองโลกบทที่ แปด การปฏิวัติในรัสเซียคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บทนี้เปิดโปงถึงบรรดารัฐบุรุษและนักการเมืองของประเทศมหาอำนาจที่มีส่วนร่วมในแผนการปฏิวัติอธิบายถึงจุดประสงค์ของการลอบสังหารทางการเมือง และยังบอกถึงว่าฝูงชนได้ถูกนำมาใช้ในการสร้างอำนาจและถูกทำลายอย่างไร ในเดือนมกราคมคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ผู้นำขบวนการปฏิวัติโลกชาวยิวจำนวน สิบเก้า คนไปพบกันในกรุงลอนดอน การพบปะกันครั้งนั้นเรียกว่า The January Plenum of the Central Committee ที่ประชุมได้พูดกันถึงเรื่องการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้มากยิ่งขึ้น และเลนินถูกบีบให้เลิกนโยบายอิสระทางการเงิน ซึ่งเขาก็ตอบรับโดยการเผาธนบัตรใบละ ห้าร้อย รูเบิลที่เหลือจากการปล้นมาจากธนาคารทิปลิสทิ้งเสีย เพราะเลนินถูกย้ำแล้วย้ำอีกให้รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะจ่ายเงินเหล่านั้น โดยรอดหูรอดตาตำรวจไปได้ตลอด ที่ประชุมในครั้งนั้นได้ตกลงที่จะให้หนังสือโซเชียลเดโมแครตาเป็นหนังสือพิมพ์หลักของพรรค โดยมีเลนิน ซิโนเวียฟจากพรรคบอลเซวิก และมาตอฟกับแดนจากพรรคเมนเซวิกเป็นฝ่ายบรรณาธิการ ส่วนคาเมเนฟก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยทรอตสกี้ในหนังสือพิมพ์เวียนนาปราฟดา นอกจากนั้นแล้วที่ประชุมยังได้พูดถึงรูปแบบของการปฏิวัติโลกด้วย ตัวแทนหลายคนได้พิจารณาถึงผลสะท้อนที่จะเกิดขึ้นจากการลอบสังหารทางการเมืองแล้วก็มีการกำหนดนโยบายของพรรค คณะกรรมการกลางได้ถูกสั่งให้จัดการเตรียมวิหารและลอดแห่งแกรนโอเรียนไว้สำหรับการปฏิบัติงาน และสมาชิกทั้งหลายจะถูกทำให้หันมายอมรับการปฏิวัติและอุดมการณ์ปฏิเสธพระเจ้า แนวร่วมพรรคจะผนึกองค์กรปฏิวัติทั้งหมด เพื่อที่จะนำให้ประเทศทุนนิยมใหญ่ๆทุกประเทศเข้าสู่สงครามซึ่งกันและกันเพื่อที่จะได้สร้างสถานการณ์ปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นในประเทศจนคนส่วนใหญ่ยอมรับการปฏิวัติเพื่อที่จะได้ยุติสงคราม เมื่อทุกประเทศถูกทำให้เป็นระบอบคอมมิวนิสต์โซเวียตแล้วอำนาจลับก็จะก่อตั้งระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จขึ้นมาโดยไม่มีใครรู้ถึงเบื้องหลังและเป็นไปได้ที่เลนินเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้ถึงจุดหมายและความทะเยอทะยานลับของพวกยิวอิลูมินาตีที่กำลังหล่อหลอมการปฏิวัติเพื่อให้มันสอดคล้องกับจุดประสงค์ของพวกตนอยู่ พวกผู้นำปฏิวัติจะตั้งหน่วยใต้ดินขึ้นในทุกประเทศเพื่อเตรียมตัวไว้สำหรับงานทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองและพวกนายธนาคารสากลจะขยายตัวแทนของตนออกไปรอบโลก กล่าวกันว่าเลนินได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับพวกนายธนาคารสากลอย่างเต็มตัวเพราะเขาไม่แน่ใจว่าคนที่นำพันธปฏิวัติแห่งชาติซึ่งมียิวเป็นคนส่วนใหญ่นั้นจะรวมกับเขาได้แค่ไหนเมื่อได้รับชัยชนะ และเพื่อที่จะพูดถึงเรื่องนี้ต่อไปก็ขอให้เรามาดูเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับการปฏิวัติที่เกิดขึ้นตั้งแต่คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ดังนี้ ราชินีแห่งออสเตรียถูกลอบสังหารในคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ต่อมากษัตริย์ฮัมเบิร์ตก็ถูกสังหารในคศ หนึ่งพันเก้าร้อย ประธานาธิบดีแมคคินเล่ในคศ หนึ่งพันเก้า ร้อยหนึ่ง แกรนดุกเซอร์กิอุสแห่งรัสเซียในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า และกษัตริย์กับเจ้าชายแห่งโปรตุเกสในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด หลักฐานที่พิสูจน์ว่าพวกอิลูมินาตีทำงานผ่านแกรนโอเรียนเมสันมีดังนี้ พวกผู้นำขบวนการปฏิวัติโลกซึ่งได้ประชุมกันในเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องกำจัดกษัตริย์คาร์โลสแห่งโปรตุเกสออกไปเพื่อที่จะได้สถาปนาการปกครองระบอบสาธารณรัฐขึ้นในโปรตุเกส ดังนั้นในเดือนธันวาคมคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด พวกนี้จึงได้สั่งให้สังหารกษัตริย์คาร์โลสเสียก่อนหน้านั้น เมกาเลสลิมาหัวหน้าของแกรนโอเรียนเมสันแห่งโปรตุเกสได้ไปยังปารีสเพื่อกล่าวปาฐกถาให้พวกมาโซนิกฟัง หัวข้อที่บรรยายในวันนั้นคือโปรตุเกสการล้มระบอบกษัตริย์และความจำเป็นของการก่อตั้งรัฐบาลสาธารณรัฐ หลังจากนั้นไม่กี่อาทิตย์กษัตริย์คาร์โลสและมกุฎราชกุมารก็ถูกลอบสังหารจนถึงแก่ชีวิต พวกเมสันแห่งภาคพื้นทวีปยุโรปได้คุยโอถึงความสำเร็จของตนในครั้งนั้นอย่างภาคภูมิ ดังจะเห็นได้จากการที่เฟอร์เนมอนซึ่งเป็นนักพูดแห่งแกรนโอเรียนในเบลเยียมได้พูดเอาไว้เมื่อวันที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ว่า ท่านยังคงจำความรู้สึกภาคภูมิใจอันลึกซึ้งของเราต่อการประกาศปฏิวัติในโปรตุเกสได้ไหม ในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงที่บัลลังก์ถูกโค่นลง ประชาชนได้รับชัยชนะและประกาศเป็นสาธารณรัฐ สำหรับคนที่มิได้เป็นสมาชิกเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเหมือนกับแสงฟ้าแลบในเวลาที่ท้องฟ้ายังสดใสอยู่ แต่สำหรับพี่น้องของฉันเราเข้าใจ เรารู้ถึงการทำงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวโปรตุเกสของเรา ซึ่งทำงานอย่างไม่ย่อท้อเราเป็นเจ้าของความลับแห่งชัยชนะอันนั้น หมายเหตุโน้ตเบทิดูแกรนออีอันเดอร์เบชิกห้าเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเพจเก้าสิบสอง พวกผู้นำขบวนการปฏิวัติโลกและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพวกฟรีเมสันรีแห่งภาคพื้นทวีปยุโรปได้ประชุมกันในสวิตเซอร์แลนด์เมื่อคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ในการประชุมกันครั้งนั้นที่ประชุมได้พูดถึงการสังหารอาร์คดุกฟรานซิสเฟอร์นันด์ เพื่อที่จะใช้เป็นชนวนก่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้น ส่วนวันที่ที่จะลงมือสังหารนั้นระงับไปเพราะว่าผู้ที่วางแผนนั้นยังไม่คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะทำให้การฆาตกรรมได้ผลอย่างเต็มที่ ในวันที่ สิบห้า กันยายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Revue Internationale des Sociétés Secrètes ซึ่งเขียนโดยเอ็มเจาเอออิน ได้ตีพิมพ์ข้อความต่อไปนี้ในหน้า เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปด ว่า บางทีถ้อยคำของพวกฟรีเมสันชาวสวิสระดับสูงคนหนึ่ง อาจจะเป็นจริงขึ้นมาในวันหนึ่งวันใดก็ได้ ขณะที่กำลังพูดถึงทายาทที่จะสืบอำนาจราชบัลลังก์แห่งออสเตรียอยู่ เขาก็พูดว่าอาร์คดุกเป็นคนสำคัญน่าสงสารที่ท่านถูกตัดสินให้จบชีวิตลงก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเมื่อทายาทแห่งบัลลังก์ออสเตรียพร้อมกับภรรยาถูกลอบสังหารเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ในเมืองซาราเจล เหตุการณ์ครั้งนั้นได้เป็นประกายไฟที่ก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้น บันทึกชาวเลขของฟาโรสแห่งศาลทหารเป็นเอกสารชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง ที่แจกแจงหลักฐานให้เราเห็นว่าพวกนายธนาคารยิวสากลได้ใช้พวกแกรโอเรียนลอดก่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้นมา เหมือนกับที่พวกเขาใช้พวกนี้เมื่อตอนคศหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดถึงหนึ่งเจ็ดแปดเก้าเพื่อก่อการปฏิวัติในฝรั่งเศส ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ประธานศาลทหารได้ซักถามคาบาริโนวิกซึ่งเป็นผู้ที่โยนระเบิดเข้าใส่รถของอาร์คดุกว่า บอกข้าพเจ้าซิว่าอะไรที่ทำให้คุณทำอย่างนั้นก่อนที่จะลงมือลอบสังหาร คุณรู้หรือเปล่าว่าแทนโคสิกและซีกาโนวิกเป็นพวกฟรีเมสันรี เป็นจริงหรือเปล่าที่พวกฟรีเมสันมีอิทธิพลต่อคุณในการกระทำครั้งนี้ หมายเหตุ แทนโคสิกและซิกาโนวิกเป็นพวกเมสันในระดับสูงกว่าคาบาริโนวิกก่อนที่จะถูกนำตัวมาไต่สวนซิกาโนวิกได้บอกคาบาริโนวิกว่าพวกฟรีเมสันไม่สามารถหาคนมาสังหารอาร์คดุกได้ คาบริโนวิกตอบว่าครับ ประธานถามต่อว่าคุณรับหน้าที่การสังหารมาจากพวกนั้นใช่ไหม คาบาริโนวิกตอบว่าผมไม่ได้รับงานมาจากใคร ฟรีเมสันจะต้องลงมือเองซิกาโนวิกบอกผมว่า พวกฟรีเมสันแห่งอาร์คดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์ต้องการให้ตายมากกว่าปีหนึ่งแล้ว นอกจากหลักฐานดังกล่าวนี้แล้วยังมีหลักฐานอื่นจากท่านเขาเซรินซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของอาร์คดุกอีก ท่านเขาได้กล่าวไว้ในหนังสืออิมเวลครีกว่า อาร์คดุกรู้ดีว่าท่านกำลังถูกหมายปองเอาชีวิตมานานแล้ว ก่อนหน้านี้ประมาณปีกว่าๆท่านก็ได้บอกแก่ข้าพเจ้าว่าพวกฟรีเมสันกำลังจะเอาชีวิตของท่าน หลังจากที่สามารถก่อสงครามโลกขึ้นมาได้แล้ว พวกผู้นำของขบวนการปฏิวัติก็ดำเนินงานต่อ โดยพยายามใช้ความจริงที่เกิดขึ้นในเวลานั้น ทำให้ผู้คนงานอุตสาหกรรมและคนในกองทัพรู้ว่าจะมีสงครามทุนนิยมเกิดขึ้น พวกคนงานได้พากันวิพากษ์วิจารณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปได้ และประณามรัฐบาลต่างๆที่ดำเนินนโยบายผิดพลาด โดยที่ไม่มีใครสงสัยพวกยิวอิลูมินาตีเลย ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังพวกนายทุนสากล หมายเหตุ มันเป็นสงครามทุนจริงแต่ไม่ใช่สงครามนายทุนที่พวกคนงานมีสิทธิ์ที่จะได้รู้ว่าพวกนายธนาคารสากลนั่นแหละที่มีบทบาทอยู่เบื้องหลังทุกประเทศในโลก เนื่องจากว่ารัสเซียเพิ่งจะหลุดพ้นความหายนะในสงครามกับญี่ปุ่นได้ไม่กี่ปี จึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับนักการเมืองที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีของพวกเมนเซวิก ในอันที่จะสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดระแวงสงสัยและความไม่สงบขึ้นในหมู่คนงานรัสเซีย รวมทั้งกองทหารในช่วงคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก พอถึงเดือนมกราคมคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดทหารในกองทัพจักรวรรดิรัสเซียก็ต้องได้รับบาดเจ็บล้มตายเกือบสามล้านคน ตอนนั้นเลนินและมาตอฟอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์อันเป็นรังวางแผนร้ายของพวกหัวโจกระดับโลก ขณะที่ทรอตสกี้กำลังจัดตั้งขบวนการอดีตนักปฏิวัติรัสเซียที่อพยพไปอยู่อเมริกา เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในรัสเซีย ทรอตสกี้เคลื่อนไหวอย่างเอาจริงเอาจังโดยเฉพาะทางด้านตะวันออกของนิวยอร์กหมายเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจและสภาคองเกรสได้เปิดเผยว่าการเข้ามาโดยผิดกฎหมายนี้คงดำเนินอยู่และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆกรณีเช่นนี้จะเห็นได้ง่ายมากในแคนาดา อันตรายมันมีอยู่ที่ว่าพวกใต้ดินและพวกปฏิวัตินี้มีการติดต่อประสานงานกัน และพึ่งพาอาศัยกันโดยมีอำนาจควบคุม อยู่เบื้องหลังสองขบวนการนี้อีกทีหนึ่ง เช่นเดียวกับที่พวกขุนศึกอารยันใช้พวกมาเฟีย กลุ่มปฏิบัติการรุนแรงชาวยิวและนักเลงอันธพาลสากลเป้าหมายแรกของพวกนี้ก็คือต้องโค่นอำนาจกษัตริย์ชาลงเสียก่อน และโอกาสของพวกนี้ก็มาถึงเมื่อเดือนมกราคมคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด กล่าวคือในช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่พวกใต้ดินได้วางแผนทำลายระบบคมนาคมการขนส่งลง จนถึงกับขาดแคลนอาหารขึ้นอย่างหนักในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เดือนกุมภาพันธ์ต่อมาสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายมากขึ้นจนถึงกับต้องมีการใช้วิธีการแบ่งปันอาหาร พอวันที่ห้ามีนาคม ความปั่นป่วนวุ่นวายทั่วไปก็เกิดขึ้น วันที่หกมีนาคม ท้องถนนเต็มไปด้วยคนว่างงาน กองทหารม้าคอสแซกถูกสั่งให้เข้ามาในเมืองในขณะที่ชากำลังเยี่ยมเยียนกองทหารในแนวหน้าอยู่ วันที่เจ็ดมีนาคม ผู้นำยิวของพรรคเมนเซวิกชายผู้หญิงประท้วงคัดค้านการขาดแคลนขนมปัง หมายเหตุการเคลื่อนไหวครั้งนี้เกือบจะเหมือนกับแผนการใช้ผู้ชายปลอมเป็นผู้หญิง ในการเดินขบวนไปยังพระราชวังตูเลริสในฝรั่งเศสสมัยพระเจ้าหลุยที่สิบหกแห่งราชวงศ์บรูบอง วันที่แปดมีนาคม พวกผู้หญิงยังคงทำการประท้วงอยู่อีก หลังจากนั้นพวกผู้นำการปฏิวัติก็เริ่มปฏิบัติการมือที่สามทันที โดยการให้คนสองสามกลุ่มแยกตัวออกไปประท้วงหลายๆแห่งพร้อมกันกับการปฏิวัติ และชูธงแดงที่มุมของธนาคารเนฟสกี้พรอสเปก และที่คลองเซนต์แคทเธอรีนตำรวจม้าและกองทหารคอสแซก ได้เข้าสลายฝูงชนได้โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ส่วนประชาชนที่มาชุมนุมอยู่รอบๆพวกที่ถือธงแดงและเรียกร้องการปฏิวัติก็ไม่มีใครถูกยิง การต่อต้านฝูงชนคราวนี้ได้รับการเตรียมมาอย่างดี ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงมิให้เหตุการณ์ในทำนองเดียวกับวันอาทิตย์เลือดเมื่อคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้ามาเกิดซ้ำขึ้นอีก วันที่เก้ามีนาคมที่อาคารเนฟสกี้พรอสเปก จากคลองแคทเธอรีนถึงสถานีนิโคไล คลาคล่ำไปด้วยฝูงชนจากโรงงานต่างๆที่ฉุนเฉียวเพราะถูกปั่นหัวมา กองทหารคอสแซกจึงเข้าจัดการเคลียร์ถนน ประชาชนบางคนถูกเหยียบแต่ทหารเพียงแต่ใช้ด้านข้างของดาบฟาดฟันประชาชนเท่านั้น โดยไม่มีการใช้อาวุธปืนแต่อย่างใด เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นพวกผู้นำปฏิวัติและพวกยุยงทั้งหลายก็จัดการเสี้ยมเขาควายให้ชนกัน โดยยุให้ประชาชนเข้าปะทะกับตำรวจและทหารทันที ในระหว่างตอนกลางคืนพวกผู้นำปฏิวัติได้นำปืนกลไปติดตั้งไว้ ในที่ลับๆทั่วทั้งเมือง วันที่ สิบ มีนาคม ก็มีเหตุการณ์ที่เป็นขบวนที่ก่อให้เกิดการปฏิวัติเกิดขึ้นอีก กล่าวคือวันนั้นพวกฝูงชนได้มาชุมนุมกันที่สถานีนิโคไลประมาณบ่ายสองโมง ชายคนหนึ่งสวมเสื้อขนสัตว์หนาแต่เพื่อกระเพื่อนความหนาวขับเลื่อนมายังจัตุรัส ด้วยท่าทางที่ส่อว่าเป็นคนใจร้อน เขาสั่งให้คนขับเลื่อนแล่นฝ่าฝูงชนไปซึ่งทำให้ฝูงชนเกิดความไม่พอใจขึ้น ชายผู้นั้นจึงถูกลากออกมาทุบตี พอตั้งตัวได้ชายผู้นั้นจึงหลบหนีเข้าไปแอบอยู่ที่รถคันหนึ่งซึ่งจอดอยู่ข้างถนน แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งติดตามมาหนึ่งในคนกลุ่มนั้นถือท่อนเหล็กเล็กๆมาด้วย และกระหน่ำตีหัวชายผู้นั้นเสียจนเละ ความรุนแรงจากจุดนี้ได้ทำให้ฝูงชนกระหายเลือดขึ้นจนถึงกับเข้าทุบหน้าต่างอาคารธนาคารเนฟสกี้พรอสเปกจนได้รับความเสียหาย หลังจากนั้นการต่อสู้ก็เกิดขึ้นความปั่นป่วนวุ่นวายได้แผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง พวกผู้นำปฏิวัติซึ่งได้จัดเตรียมปืนกลเอาไว้ในที่ลับอยู่แล้ว ได้ระดมยิงปืนลงมาใส่ฝูงชน ฝูงชนจึงตรงเข้าเล่นงานตำรวจทุกคนที่เห็น หมายเหตุ ข้าพเจ้ามีหลักฐานที่ยืนยันได้จากคนที่อยู่ในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก และในสถานที่ที่รู้ว่าตำรวจมิได้ใช้ปืนกล และก็ไม่มีปืนกลมือด้วย เพราะตำรวจได้รับคำสั่งเฉียบขาดมิให้ปฏิบัติการรุนแรงต่อประชาชน จากนั้นคนในคุกก็ถูกปล่อยออกมาเพื่อก่อกวน และสร้างเงื่อนไขยุคแห่งความหวาดกลัวขึ้น วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พวกอาชญากรที่ถูกปล่อยออกมาได้สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้หนักยิ่งขึ้น สภาดูมาพยายามที่จะยับยั้งกระแสปฏิวัติไว้อย่างเต็มที่ และได้ส่งข่าวด่วนไปยังชาเพื่อรายงานว่า ขณะนี้สถานการณ์กำลังเทียบหนัก แต่พวกหน่วยงานคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในระบบการคมนาคมสื่อสารได้ส่งข่าวอย่างอื่นไปแทน หลังจากที่ได้รับโทรเลขแล้ว ชาก็สั่งให้ยุบสภาดูมาเสีย การกระทำของชาในครั้งนี้จึงเท่ากับเป็นการทำลายสมาชิกส่วนใหญ่ที่จงรักภักดีต่อพระองค์นั่นเอง วันที่ สิบสอง มีนาคม ประธานสภาดูมาที่ถูกยุบไป ได้ส่งข่าวสุดท้ายให้แก่ชาข่าวนั้นกล่าวว่า วาระสุดท้ายได้มาถึงแล้วชะตากรรมของปิตุภูมิ และราชวงศ์กำลังถูกชี้ขาด กล่าวกันว่าชาไม่ได้รับข่าวสารนี้ และหน่วยงานที่พวกคอมมิวนิสต์ได้วางไว้ในระบบคมนาคมได้ถูกใช้อย่างกว้างขวางในอีก สองถึงสาม เดือนต่อมา หมายเหตุเพื่อเป็นการทำลายกำลังใจของทหารที่กำลังต่อสู้กับพวกเยอรมันที่แนวหน้า ในเดือนพฤศจิกายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เลนินได้ส่งข่าวไปยังทหารสนามรบซึ่งดูเหมือนว่า ข่าวนั้นมาจากผู้บังคับบัญชาในระดับสูง นายพลคนหนึ่งได้รับคำสั่งให้รุกเข้าตีข้าศึก ขณะที่นายพลอีกสองคนถูกสั่งปลด วันที่ สิบสอง มีนาคม ทหารหลายกรมได้ก่อการกบฏขึ้นและฆ่าผู้บังคับบัญชาตายไปหลายคน และสิ่งที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น กล่าวคือกองทหารของเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและเซนต์ปอนได้หันไปเข้าร่วมปฏิวัติด้วย ทันทีที่กองทหารทั้งสองค่ายดังกล่าวยอมแพ้ ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการแห่งสภาดูมาขึ้น ประกอบด้วยสมาชิก สิบสอง คน รัฐบาลชั่วคราวนี้มีอายุอยู่จนถึงพวกบอลเซวิกของเลนินโค่นการปกครองลงได้ ในเดือนพฤศจิกายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด พวกผู้นำปฏิวัติ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพวกเมนเซวิกได้ตั้งคณะกรรมการปีเตอร์สเบิร์กขึ้นมาเป็นรัฐบาลชั่วคราว ทำหน้าที่บริหารงาน เนื่องจากรัสเซียเป็นอาณาจักรที่กว้างใหญ่ไพศาล ดังนั้นคนในเมืองนี้จึงไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่อยู่ในเมืองอื่นๆจะเป็นอย่างไร เคเรนสกี้คอมมิวนิสต์คนหนึ่งเป็นบุคคลที่มีความเข้มแข็งมาก จนมีคนกล่าวกันว่าเขาเป็นนโปเลียนแห่งรัสเซีย ด้วยความเกื้อกูลของนายธนาคารสากลคือ เอ็ม เอ็ม วอลเบิร์กแอนสัน ทำให้เลนินได้มีโอกาสติดต่อกับผู้นำทางทหารของเยอรมัน เลนินได้อธิบายว่านโยบายของรัฐบาลชั่วคราวทั้งของเคเรนสกี้และของคณะกรรมการการปฏิวัติเมนเซวิกก็คือจะให้รัสเซียรบกับเยอรมัน หมายเหตุ ข้าพเจ้ามีหลักฐานพิสูจน์ว่าน้องชายของวอลเบิร์กเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองในกองทัพเยอรมันที่เจรจากับเลนินในนามของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเยอรมัน และเป็นคนจัดการให้เลนินขึ้นรถไฟข้ามเยอรมันไปสู่รัสเซียได้อย่างปลอดภัย เลนินได้จัดการเหนี่ยวรั้งอำนาจของพวกผู้นำปฏิวัติชาวยิวในรัสเซียไว้ เขาสัญญาว่าจะช่วยมิให้กองทัพรัสเซียต้องเข้ามาทำสงครามกับเยอรมัน ถ้าหากว่าเยอรมันจะช่วยเขาโค่นล้มรัฐบาลชั่วคราวของรัสเซีย และให้เขาได้อำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศไว้ในกำมือ ซึ่งข้อตกลงนี้ก็เป็นที่ยอมรับ หลังจากนั้นเลนินมาตอฟราเดตและสมาชิกพรรคบอลเซวิก สามสิบ คน ก็ถูกส่งข้ามเยอรมันไปยังรัสเซียอย่างลับๆในตู้รถไฟขบวนหนึ่ง บุคคลดังกล่าวทั้งหมดนี้มาถึงเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อวันที่ สาม เมษายน โดยมีวอลเบิร์กแห่งเยอรมันและนายธนาคารสากลในเจนีวาให้ความช่วยเหลือทางการเงิน รัฐบาลชั่วคราวรัสเซียเองก็ชะตากำลังถึงฆาต กล่าวคือหลังจากได้มีการตั้งขึ้นมาแล้ว รัฐบาลก็ประกาศนิรโทษกรรมให้แก่นักโทษการเมืองอย่างไม่มีเงื่อนไข การนิรโทษกรรมครั้งนี้ครอบคลุมไปถึงนักโทษที่ถูกเนรเทศไปอยู่ที่ไซบีเรีย และผู้ที่ลี้ภัยไปอยู่ยังประเทศอื่นๆด้วย คำสั่งนี้ทำให้พวกปฏิวัติ เก้าหมื่น คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพวกหัวรุนแรง ได้กลับเข้ามาในรัสเซียอีกครั้ง คนเหล่านี้ได้รับการฝึกมาอย่างดีแล้ว ดังนั้นเลนินและทรอตสกี้จึงสามารถดึงพวกเหล่านี้มาเข้าพรรคบอลเซวิกได้จำนวนมากมายทีเดียว ก่อนที่เลนินจะกลับเข้ามายังรัสเซียนั้น เขาได้ใช้การโฆษณาชวนเชื่อโจมตีรัฐบาลชั่วคราวที่ให้การนิรโทษกรรมแก่เขาและพรรคพวกอยู่ก่อนแล้ว ในตอนเดือนเมษายนสภาแรงงานแห่งปีเตอร์สเบิร์กมีพวกเมนเซวิกเป็นส่วนใหญ่ พวกเอสซ่าหรือพวกปฏิวัติสังคมมีฐานะรองเป็นอันดับสอง และพวกบอลเซวิกเป็นอันดับสาม นโยบายของรัฐบาลชั่วคราวก็คือทำสงครามต่อไป เพราะคนรัสเซียส่วนใหญ่เห็นว่าความทะเยอทะยานอยากเป็นเผด็จการของพวกขุนศึกนาซีเยอรมัน เป็นการข่มขู่โดยตรงต่ออธิปไตยของรัสเซีย นโยบายนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากชิด ผู้ซึ่งถือว่าเป็นประธานสภาแรงงานแห่งปีเตอร์สเบิร์ก ในยามที่มาตอฟไม่อยู่สโกเบเลฟ รองประธานาธิบดี ซึ่งเป็นสมาชิกของรัฐบาลชั่วคราว ก็สนับสนุนนโยบายนี้ด้วย เพราะเขาคิดว่าถ้าหากพวกปฏิวัติสามารถช่วยทำให้พวกเยอรมันพ่ายแพ้ได้ พวกนี้อาจจะช่วยพวกปฏิวัติเยอรมันและโปแลนด์โค่นรัฐบาลเยอรมันในยามที่แพ้สงคราม ในเวลานั้นจุดประสงค์อย่างหนึ่งของเลนินก็คือความต้องการเป็นผู้นำ เขาได้โจมตีนโยบายของรัฐบาลชั่วคราว และกล่าวหาสมาชิกของรัฐบาลนั้นว่าเป็นเครื่องมือของพวกกุมภี เลนินได้สนับสนุนให้มีการโค่นล้มรัฐบาลนี้ด้วยความรุนแรง ขณะเดียวกันเลนินเองก็ไม่ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับสมาชิกเมนเซวิก ในสภาแรงงานปีเตอร์สเบิร์ก เลนินได้สั่งนักสร้างสถานการณ์แห่งพรรคบอลเซวิกให้เข้าไปพร่ำสอนเรื่องการทำลายรัฐบาลชั่วคราวแก่คนงานในโรงงาน และกองทหารโดยใช้สโลแกนว่าอำนาจทุกอย่างสู่โซเวียต หมายถึงอำนาจทุกอย่างสู่สภาแรงงานนั่นเอง ในบรรดาพวกนักปฏิวัติจำนวนพันๆคนที่หลั่งไหลกลับเข้ามาในรัสเซีย หลังจากมีการนิรโทษกรรมนั้น มีทรอตสกี้อยู่ด้วยคนหนึ่ง ทรอตสกี้ไม่ได้กลับมาตัวคนเดียว เขานำเอานักปฏิวัติหลายร้อยคนที่หลบหนีจากรัสเซียไปอยู่ที่อเมริกาและแคนาดากลับมาด้วย ส่วนใหญ่ของนักปฏิวัติที่เขานำกลับมานั้น เป็นยิวที่พูดภาษาเยอรมันปนภาษาฮิบรู จากตะวันออกของนิวยอร์ก หมายเหตุ คุณพ่อเดนิสฟาเฮ ได้ระบุรายชื่อเชื้อชาติต้นตระกูล และตำแหน่งผู้นำปฏิวัติเหล่านี้ทั้งหมด เมื่อตอนที่เลนินได้ยึดอำนาจ และทรอตสกี้ก้าวขึ้นมามีอำนาจในรัสเซีย เมื่อเดือนพฤศจิกายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ไว้ ในหนังสือเรื่อง Ruler of Russia หน้า เก้าถึงสิบสี่ พวกนักปฏิวัติเหล่านี้ได้ผลักดันให้เลนินก้าวขึ้นมามีอำนาจ ครั้งหนึ่งพวกปฏิวัติเหล่านี้เคยทำงานเพื่ออุดมการณ์ของตนเองแล้ว ก็ถูกเนรเทศ หรือไม่ก็ตาย เรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่พวกสมาชิกรุ่นแรกของสากลครั้งที่หนึ่งจะถูกประหารชีวิต หรือไม่ก็ถูกจำคุกหรือเนรเทศ ประวัติศาสตร์ของจอมเผด็จการเลนินและสตาลินนั้น ได้ยืนยันให้คนทั่วไปที่มีใจเป็นธรรมได้เห็นแล้วว่า มวลชนของโลกไม่ว่าจะเผ่าพันธุ์สีผิวใดได้ถูกใช้เป็นตัวเบี้ยบนกระดานหมากรุกสากล ที่ถูกเล่นโดยพวกนายธนาคารสากลแดง และขุนศึกนาซีอารายันดำ โดยมีพวกอิลลูมินาติควบคุมอีกทีหนึ่ง หลักฐานอย่างอื่นที่จะพิสูจน์ว่าพวกนายธนาคารสากล มีส่วนรับผิดชอบต่อการปฏิวัติในรัสเซียของเลนินนั้น จะพบได้ในเอกสารสีขาว White Paper ซึ่งพิมพ์โดยเจ้าหน้าที่ของกษัตริย์แห่งอังกฤษในเดือนเมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า รัสเซียหมายเลขหนึ่ง แต่ทว่าพวกนายธนาคารสากล ซึ่งควบคุมธนาคารแห่งอังกฤษอยู่ได้ขอร้องให้รัฐบาลอังกฤษถอนเอกสารต้นฉบับนั้นออก แล้วเอาอันอื่นที่ไม่มีเรื่องของยิวสากลเข้าไปแทน หมายเหตุ กัปตัน เอ เอช เอ็ม แรมซี่สมาชิกแห่งสภามิโลเทียน และพีเบิลไซจากคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านชื่อ The Nameless World หน้า เก้าสิบหก ว่า ข้าพเจ้าได้เห็นเอกสารสีขาวสองชิ้น ซึ่งเป็นต้นฉบับและส่วนย่อหน้าต่อหน้า แต่ส่วนที่สำคัญสำคัญได้ถูกทำลายไป ฟรังโซโคตีได้กล่าวไว้ในหนังสือพิมพ์ฟิกาโรฉบับวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ว่าเงินสนับสนุนที่จาคอบชิปให้พวกปฏิบัติการรุนแรงในรัสเซียและที่อื่นๆนั้น มิใช่เพราะความเมตตาเงินเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในการก่อตั้งองค์กรปฏิบัติการรุนแรงของรัสเซีย เพื่อใช้ในการสังหารรัฐมนตรีผู้ว่าการหัวหน้าตำรวจและอื่นๆ พวกอิลูมินาตีซึ่งใช้ลัทธิคอมมิวนิสต์และลัทธินาซีเพื่อดำเนินแผนการทะเยอทะยานลับของตน ได้ก่อการปฏิวัติขึ้นมาโดยวิธีการสามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐบาลที่มีอยู่ โดยไม่คำนึงถึงว่าจะเป็นระบบกษัตริย์หรือสาธารณรัฐให้เป็นรัฐสังคมนิยม โดยวิธีทางรัฐธรรมนูญถ้าหากเป็นไปได้ สอง เปลี่ยนแปลงรัฐสังคมนิยมให้เป็นเผด็จการชั้นกรรมาชีพโดยการปฏิวัติ สาม เปลี่ยนแปลงเผด็จการชนชั้นกรรมาชีพให้เป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จ โดยการกวาดล้างบุคคลสำคัญที่คัดค้าน หมายเหตุ รายละเอียดเรื่องนี้หาอ่านได้ในหนังสือ The Last Day of Melvanov โดยเติ้ลตันบัตเตอร์เวิร์ธ และเรื่อง La Dernière Chute de Romanov โดยโรเบิร์ตวิลตัน ผู้สื่อข่าวของนสพลอนดอนไทม์ หลังจากคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ยิวรัสเซียทั้งหมดถ้าไม่เป็นยิวปฏิวัติ ซึ่งยึดมั่นในทฤษฎีมาร์กซิสต์ และทำงานเพื่อสถาปนาสากลแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียต พวกทรอตสกี้ก็เป็นพวกที่อยากจะกลับไปปาเลสไตน์ นางสาวบีบัสเคอร์วินได้เขียนไว้ในหนังสือเรื่อง The Poland Jew ซึ่งตีพิมพ์ในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ถึงเรื่องสภาเกตโตไว้ในหน้า หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด ว่าลัทธิไซออนิสต์สังคมนิยมมีจุดมุ่งหมายในการที่จะเปลี่ยนพวกไซออนิสต์ให้เป็นสังคมนิยมก่อนที่จะไปยังปาเลสไตน์ ทั้งนี้เพื่อสถาปนารัฐบาลสังคมนิยมได้ง่ายขึ้น ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะโค่นรัฐบาลยุโรปที่ยังไม่ถึงขีดมาตรฐานทางการเมืองที่พวกเขาต้องการ แผนการของพวกนี้ซึ่งเต็มไปด้วยความคิดสังคมนิยมนั้น มีตั้งแต่การประท้วงการปฏิบัติการรุนแรง และพวกที่ลงมือปฏิบัติการก็ล้วนแต่งี่เง่าทั้งสิ้น อำนาจลับที่อยู่เบื้องหลังขบวนการปฏิวัติโลกยังคงควบคุมลัทธิไซออนิสต์สากลอยู่ และพวกยิวส่วนใหญ่ที่ทำงานให้กับพวกไซออนิสต์ก็โง่ถึงขนาดที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกใช้เป็นตัวเบี้ยตัวหนึ่งในกระดานหมากรุกการเมืองสากลกับเขาด้วย จบบทที่ แปด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ หากชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ